สวัสดีนะครับ เห็นไหม มีเด็กงองแงจะนอนแต่พอเอานอนจริงๆไม่นอน ไม่นอนนะคะ ใช่ไหม เออ ใช่ไหมเออใช่ไหมเออ
เออ
ใช่ไหม เออ มันไส้ มันอ่านไส้
เออ
เอง มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง ฮะ มันเป็นยังไงอะคะ
จ๊ะเอ๋
มันไม่นอนเนี่ยเห็นไหม ก็เด็กเขาไม่นอนเนี่ย เนี่ย
ทำหน้า จ๊ะเอ๋
แอเรียลตอนนี้จะ2 เดือนแล้วครับแฟนคลับคนไหนติดตามนะครับ ก็ไม่นอนเนี่ย ก็งอแงแล้วก็ไม่หลับเนี่ย ไม่หลับเนี่ยเห็นไหมคะไม่หลับเนี่ย
พรุ่งนี้ไปฉีดวัคซีนแล้ว
พรุ่งนี้ไปฉีดวัคซีน สาวน้อยเนี่ยจะไปฉีดวัคซีนเนี่ย
ทำตาแป๋ว
เอาลงเปก็ลืมตาอย่างเงี้ยแม่เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมวันนี้เขาแต่งชุดสวยนะ มาไหม มาไหม อ่ะ <laughs> ใส่ถุงมือแล้วนะ ใส่ถุงมือแล้ววันนี้ หลายคนก็แบบติดตามนะครับหลายคนติดตาม วันนี้ป้าป๊าดิวไปดูบ้านมาแล้วก็กลับมาปึ๊ก ก็มาหาเลยพุ่งตรงเข้ามาหาเลย อ่ะใช่ไหมคะ อ่ะ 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 นี่
ทำหน้างงทำหน้างง สักพักหนึ่งจ้า
ไม่จากหรอกเนาะ
วันนี้ไม่ร้องเลย
วันนี้ไม่ร้องนะคะ วันนี้ไม่ร้องนะคะ
วันนี้เรียบร้อยมาก
วันนี้นั่งนิ่งๆวันนี้ฟิลนั่งนิ่งๆอยู่ในเปลครับทุกคน ฟิลงงๆ ฟิลนิ่งๆ เอาวุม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 คุณก็สวยเนี่ย วันนี้เขาจะเป็น feel แบบว่า เป็นตุ๊กตาบาร์บี้อะค่ะ หนูเป็นตุ๊กตาบาร์บี้อะค่ะ อาชิมชิม อาตึงจริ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 ง
ชอบ
เป็นไงบ้างคะ สบายดีไหมเนี่ยเราอะฮะ สบายดีไหมคะ สบายดีไหมคะ ไหนร้องไห้ให้แม่ๆดูหน่อย
ไม่ได้ค่ะ
ร้องได้ไหม
วันนี้หนูอารมณ์ดี
โอเค น้อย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 
ดูทำตา ตาแป๋วมาก
นาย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 เลี้ยงง่ายครับแม่แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับใครเจอตัวจริงแอเรียลเนี่ยมาฟัดได้นะเนี่ย โอ้โหอันนาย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  เป็นไง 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 โหแล้วดูตา
อื้อหื
ดูตาครับ
อ จ๊ะเอ๋
อาจารย์เอ๋ สรุปจะเล่นครับไม่นอน สรุปหนูจะเล่นค่ะ สรุปหนูจะเล่นค่ะ หนูจะเล่นค่ะ
<laughs>
อันหนูจะเล่นจ้ะอันหนูจะเล่นจ้ะ
ปิวปิว
อันหนูจะเล่นค่ะ นายนี่นาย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 ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ
เย้
สวยนะเนี่ย ดึงดึง ปล่อยแล้วนะปล่อยแล้วนะว้าว
ดึงดึง ชอบ ชอบเด้งเด้ง
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวเอาคลิปน่ารักน่ารักมาฝากนะครับใช่ไหมคะบ๊ายบายแม่ก่อน
บ๊ายบายค่ะกันเร็วบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะกดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายนะบ๊ายบายแล้วค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย เออ
โอเค รู้เรื่องค่ะเดี๋ยววันนี้ให้ค่าขนม วันนี้เป็นเด็กน่ารักบ๊ายบายอีกบ๊ายบายเหรอคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
อือ <laughs>
โอเค ให้เด็กนอน ขอบคุณครับ โอ้โห